ตกลงมันจบจริงๆไหม
ไม่ค่ะไม่จบค่ะ
และที่ว่าจบในชั้นศาลของเขาคือจบตรงไหน
เขาว่างไก่เกลี่ย10%ที่เขาไม่ได้ซ่อมให้เราอะค่ะ
แล้วยังไงเขาจ่ายเงินเขาจ่ายไหม
เขาก็จ่ายเงินให้ค่ะ
จ่ายแล้วนะ
แต่ส่วนที่ซ่อมไปเป็นอะไหล่มือสองขึ้นสนิมแล้วก็ไม่ตรงรุ่นเขาไม่ได้ผิดชอบอะค่ะ
แล้วที่ศาลทราบไหมเรื่องนี้
ไม่ทราบค่ะ
เพิ่งมาตรวจทราบภายหลัง
คืออย่างนี้ครับพี่
ใช่ค่ะ
ใช่มันทราบภายหลังครับ
มาทราบภายหลังว่าอะไรมัน
มันเป็นมือสอง
เป็นมือสอง
เป็นมือสองค่ะ
อ๋อ
ดูรูปไหมอะรูปมีอะค่ะ
ซึ่งตอนที่ฟ้องเนี่ยพี่ฟ้องเป็นคดี
ไหนรูปไหนขอดูรูปสิ
อ่า
สไลด์ขึ้นเขาบอกเลยสไลด์ขึ้น ผัวบอกเลยที่ผัวใช่ไหม
ค่ะ
ผัวหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่อีกแล้วนะผัวบอกสไลด์ขึ้นอย่างนี้เลยนี่อะไร นี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นกระจกอะค่ะ
อ้าวกระจกทำไมอ่ะ
กระจกมันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นกระจกที่พี่ใหญ่เปลี่ยนให้เราอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ของโตโยต้าไม่ใช่ของแท้อะค่ะ
แล้วมีของอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ของคันอื่นอย่างนี้เหรอครับ
อ้าวคุณไปเอาอะไรคุณเอาอะไรมาใส่
ไม่ใช่ครับ กระ จกคันนี้เป็นกระจก OEM ครับแล้วผมเองก็ไปจะ
อะไรคือ OEM
คือของ